สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องคนมีฝัน วันนี้นะคะเอฟจะพา เอฟ ซี ไปติดตามตัวเลขของน้องกวาง งวดที่แล้วน้องกวางได้หนึ่งเก้าหก ตัดเล่นก็ได้หนึ่งเก้าเก้าหกงวดที่แล้ว ส่วนงวดนี้จะเป็นยังไงของช่างเอก เดี๋ยวเอฟจะลองติดต่อดูนะคะกับช่างเอก
การฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะช่างเอกแอดโทรติดต่อหลายวันแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของช่างเอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเลขของน้องกวางกันนะคะ ว่าเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวตามแอดไปเลยนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะน้องกวาง
สวัสดีค่ะ
ค่ะงวดที่แล้วน้องกวางบอกหนึ่งหกเก้าบอกว่าเหมือนจะมาเลขตัวเดิม
ค่ะ
ค่ะ ถ้าตัดเล่นนี่ก็ตรงกับเลขของช่างเอกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสำหรับงวดที่แล้ว เอฟ ซี บอกว่าฝากติดตามเลขน้องกวางให้หน่อย
อ๋อ
วันนี้แอดมาติดตามนะคะน้องกวาง เป็นยังไงคะสัญญาณงวดนี้
อืมไม่ได้เข้าบ้านเลยค่ะเลยช่วงนี้ยุ่งยุ่งไม่ได้เข้าไปนอนที่บ้านค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ฝันจ้ะ
ค่ะ ไม่ไม่ได้เข้าไปนอนเนาะ
เอาใหม่ได้ไหมพี่เน
น้องกวางช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเอ่อช่วงที่น้องกวางเข้าไปนอนที่บ้านเป็นภูมิเจ้าที่
อืม ค่ะ อ่า
หรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าที่หรืออะไรแต่ความรู้สึกมันถ้าเจ้าที่เขาก็คงไม่ไม่มาวุ่นวายมากหนูไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าที่หรืออะไรแต่มันรู้สึกว่าเยอะมากคือสิ่งที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันเยอะมันเยอะมันไม่ใช่จ้ะ
ค่ะ เวลาที่น้องกวางเข้าไปนอนนี้จะรู้สึกว่าเป็นยังไงครับ รู้สึกว่าเหมือนมีเขามาอยู่ข้างๆหรือยังไง
ใช่ใช่ ไม่ใช่ว่าอ่าคือเหมือนเราอยู่ในที่ของเขาอะค่ะเหมือนเหมือนเหมือนอันนั้นอาจจะเป็นโลกของเขาแต่ว่าเรามานอนในที่ที่ของเราอะเขาเขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนใช้ชีวิตของเขาแหละค่ะแต่เราเหมือนว่าเราไปอยู่ไปอยู่โดนที่ของเขามากกว่าประมาณนั้น
อืม ปกติแล้วน้องกวางจะไม่ได้นอนอยู่ที่นี่ นอนที่บ้านที่ว่าน้องกวางฝันค่ะ จะมานอนที่ทำงานนะคะน้องกวาง
ค่ะ
แล้วช่วงที่หลับ ช่วงที่หลับเขามากวนไหม
ช่วงแรกๆก็ถือว่ากวนนะกวน <laughs> มากๆมันมันมันทำให้เรานอนไม่ได้ประมาณนี้ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงคะแบบเหมือนว่ามาเดินหรือว่า
ใช่ใช่
ได้ยินเสียง
ช่วงแรกๆก็จะประมาณให้ได้ยินเสียงก่อนแล้วก็ มาเดินเหมือนมาดูว่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะเหมือนเป็นทางเดินของเขาหรือเปล่าอันนี้หนูไม่แน่ใจนะเพราะว่า ตอนแรกความคิดคือคิดว่าเหมือนเหมือนนอนที่บ้านมีงานเหมือนงานอะไร อะไรอะไรนะแถวบ้านเรามันก็จะมีงานที่แบบว่าคนจะอยู่เยอะๆเนาะตอนแรกก็จะคิดอย่างนั้นแต่นอนฟังไปแล้วมันไม่ใช่เสียง มันก็คล้ายเสียงคนแต่มันไม่ใช่ภาษาเราประมาณนี้ ก็เลยนอนฟังอยู่มันไม่ใช่
ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะเท้าความนะคะ คือว่า น้องเขาได้ยินเสียงแต่แต่แต่ยังยังไม่หลับใช่ไหม
ถามว่าหลับไหมก็คือหลับแล้วหลับแล้วใช่ค่ะ
หลับอยู่ไหม อ๋อ ค่ะแต่ไม่ฝัน
ไม่ได้ฝันอันนี้คือมันไม่ได้ฝัน
ค่ะ แอดว่าเหมือนเป็นภูมิเจ้าที่นะคะแต่เราไม่มั่นใจเนาะ
ค่ะ
ก็ใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่ว่าน้อง ฝัน งวดแรกน้องฝันเห็นทะเบียนรถก็ออกสามตัว
ใช่
งวดที่สองก็ฝันเห็นทะเบียนรถอีก
ใช่
งวดที่สามให้สองห้าศูนย์ออกเลขท้ายสามตัว
ใช่ค่ะใช่
งวดที่ผ่านมา น้องบอกว่าพี่หนูฝันเห็นตัวเก่าอ่ะคือตัวเก่านี้หมายความว่า ตัวที่ออกแล้วค่ะ
ใช่ใช่เราก็เลยไม่กล้าพูดว่ามันอะมันจะออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันมันไม่ได้ว่าเป็นตัวเลขแต่มันเป็นคำพูดที่พูดออกมามันมันได้ยินแว่วๆมามันก็เลยท่องจำตรงนั้นเอาไว้ว่าไม่แน่ใจ แล้วคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นหวยก็เลยไม่รู้ว่าตัวเก่านี่มันคือเลขอะไรแต่ทีนี้พอเราพูดออกไปบอกเขาไปอย่างเงี้ยเขาก็บอกมันเป็นตัวเก่าหน้าอะไรเงี้ยก็เลยมันคงไม่ออกมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลย
เสียงนี้คือคือคือได้ยิน
ได้ยินออกมา มัน
ได้ยินเข้ามาเลย
คือนอนใช่ใช่คือจังหวะที่ฝันอยู่แต่ตอนนั้นน่ะจำไม่ได้ว่าฝันอะไร ก็ไปไปที่ที่ใดที่หนึ่งนี่แหละแต่คือ มันมันมีแว่วๆเข้ามาแล้วก็ฝันนั้นก็คือเหมือนเหมือนเหมือนพูดขึ้นมาแล้วฝันก็ดับไปเหมือนตื่นอ่ะพี่นิ
อืมค่ะ
อ่า
ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาฟังงวดนี้นะคะน้องเขาบอกว่า เหมือนมีสัญญาณว่าชอบตัวเลขตัวนี้
ความชอบเฉยๆไม่แน่ใจว่าอะไรแต่มันมีอยู่ในใจอยู่แต่ไม่ค่อยกล้าพูดไปก็ประมาณ
ความชอบนะ
ถ้าถ้าพูดถึงในใจก็มันมันมันชอบหนึ่งสี่แปด แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไหมใช่ใช่
หนึ่งสี่แปด ค่ะ
ชอบนะชอบชอบชอบตัวนี้ ก็เลยทางแม่เขาก็บอกให้ ให้ถามเหมือนกันแต่ก็เลยบอกว่าไม่ได้เข้าบ้านเลยติดธุระเยอะมากช่วงนี้เลยยังไม่ได้เข้าไปนอนที่บ้าน
อืมค่ะ เอฟ ซี ต้องแสดงความเสียใจกับน้องด้วยนะคะพอดีว่าญาติคุณคุณย่า
ใช่ ยาทวดเสีย
ย่าทวดเสียก็เลยไม่ได้เข้าไปนอนช่วงนี้ก็อยู่งาน ก็ คิดว่า งวดนี้ชอบส่วนตัวคือเลข
ส่วนตัวใช่ค่ะหนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดนะคะน้องกวาง เอฟ ซี ก็ได้พูดคุยกับน้องกวางนะคะเอสวันนี้ มาหาน้องกวางพอดีน้องกวางอยู่ร้านพอดี ค่ะก็กำลังจะออกไปแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวงวดหน้านะคะแอดจะลองพูดคุยกับน้องว่าจะได้เข้าไปนอนแล้วก็มีตัวเลขไหม นะคะ เดี๋ยวงวดนี้ลองลุ้นดูเหลือตัวเลขที่น้องชอบ หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สี่แปดแปดสี่ ถ้าตัดเล่นนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณน้องกวางมากนะคะ
ค่ะ
วันนี้ <laughs> เขาบอกว่า
เขินกล้อง
เขินกล้องค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องคนมีฝันนะคะ วันนี้แอดติดตามเลขน้องกวางให้แล้ว ได้เห็นหน้าน้องกวาง แล้วก็ได้พูดคุยกับน้องกวาง
อืม
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามกันต่อนะคะ งวดหน้ากับน้องกวาง งวดนี้ขอบคุณน้องกวางมากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ